เก็บออก โยน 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 เออ
บอกได้
เอาไปถิ่ม เอาไปถิ่มทั้งบุญ ถิ่ม เออ จับโยนถิ่ม โยนถิ่ม
เออ นี่ถิ่มบ่ได้
ปัด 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 ปัดออก เออ นี่ นี่ ปัดออกนี่ นี่ โยน เออ
คำว่าตัดออก
ไป
เอากรรไกรที่มันหนีบของกู
จอมป่วน จอมมึน เออ ไป จัดการ ตัวใดอีก เอา แอว แอว แอว
จะไปหยังอะล่ะ
แอว เออ แอว แอว โยน โยน
หมาหันกูบ่ได้เฮ็ด กูเอาลง
ไป จะกับไผบักเว้าบ่เป็นเอ้ย มีเป็นคำเดียวกะ กะ เอากบตัวใหญ่มาตบปาก
เอาไปหยัง
เว้าเลยบาด เออ
เอาไปใส่รถ เอาไปใส่รถ เอาตัวนี้มาให้แม่ กูลูกหลานไปใส่รถ กูบ่เฮ็ดหัวมันดอกกู เออ
นี่แหละครับว่าตัวตึงประจำซอย นี่จำไว้แน่
กูบ่เฮ็ด
เออ ถ้าบ่ได้ดังใจไห้อย่างเดียว แอวเลย
วันบาด
ขับรถลง เอามายัด เอามายัดใส่ ยัดใส่ เอาไป เอามายัดใส่อีก เออ เอามายัดใส่หลายๆ
อันสิชวนแต่ข่อยไปหาเห็ด แต่บ่บาดเอาบ่เข้า ไปซ่าก็บ่ได้แล้วข่อยแล้วเบิด
ยัด ยัด ยัดมานี่ ยัดข้างนี้มานี่
มันแม่น นี่ ซ่อนอยู่ในหน้า
นี่
หน้านี่กูงานที่สอง
เออ ยัด เออ ยัดเข้าไป
ซ่อนตั้งแต่อยู่
เออ
ก็บักหลาย
นี่ เอามายัดใส่นี่ นี่ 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 นั่น ยัดใส่ไหม
มื้อแลงกูสิลงไป
เออ ยัด ยัด เออ สั่นตัว เออ
มันเป็นฮอง มันเป็นน้ำ
มาเวลน้อยจอมป่วน ตัวตึงประจำซอย
ไปจิ้มเอา แม่ว่าลกมันบ่อยากขึ้น จะเอาเสียมหน่อย
ติดตามเลยเด้อครับ หนุ่มสีเกตบ้านหัวเหล่า